ผมว่าสมองบิ๊กเล็กเนี่ยแกมีปัญหานะครับผมเข้าใจว่าแกสับสนว่าแกคงจะเป็นคนเขมรนะครับเพราะมันหลายเรื่องแล้วอย่างเรื่องล่าสุดครับแกให้สัมภาษณ์มานะครับแกบอกว่าความคืบหน้าของการสร้างรั้วชายแดนตรงที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย แกบอกว่าขณะนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือว่ามันบางจุดเนี่ยมันมีคลองขั้นอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งไทยและก็เขมรนะครับฉะนั้นเนี่ยขอให้ระงับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรอดูนโยบายของรัฐบาลใหม่อ้าวก็ตอนนี้คุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยคุณจะเอายังไงนะครับคลองเนี่ยถ้าเกิดว่ามาสร้างฝั่งเราเนี่ยที่ริมตลิ่งแล้วทำให้เราเสียพื้นที่แล้วกลัวว่ามันจะมีปัญหาเนี่ยนะครับก็สร้างแม่งกลางคลองไปเลยมันไม่ได้ลึกอะไรมากนี่สร้างมาเลยมึงก็ไม่ต้องใช้กูไม่ต้องใช้ใช่ไหมครับจบไปง่ายแค่นี้เองคนอะไรผมเห็นแต่อยากจะเปิดด่านตอนทหารตอนแม่ทัพภาคที่สองรบกันใช่ไหมครับเขมรไอ้นี่ก็อยากจะเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่านแล้วก็เปิดด่านอยู่นั่นแหละแล้วก็บอกว่า Mou สี่สิบสาม เนี่ยมีประโยชน์เอาไว้ใช้เจรจา ผมงงกับอีตาลุงบ้านี่มากเลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับถ้าเรามาดูนะครับว่าอีตาลุงเนี่ยมาอยู่ในอำนาจได้ยังไงเนี่ยนะครับง่ายๆเลยครับตาลุงนี่แหละเป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กตู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นตทยี่สิบของบิ๊กแดงด้วยครับ เรามาฟังเลยนะครับว่าประวัติตาลุงเนี่ยเป็นยังไงครับจากคลิปนี้ครับ
กว่าจะขึ้นแท่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ง่ายนี่คือเส้นทางชีวิตของบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์จากทหารภาคสนามสู่นายทหารสายบุญและตัวจริงของกระทรวงกลาโหมในวันนี้บิ๊กเล็กเกิดและเติบโตที่ราชบุรีจบสายธรรมจันทร์ก่อนสอบเข้าเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบ และนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น สามสิบเอ็ด เส้นทางนักรบเริ่มต้นที่นี่เริ่มต้นที่รสามสิบเอ็ดรอ นานถึง แปด ปีผ่านสนามชายแดนปราจีนบุรีคุมหมวดเครื่องยิงลูกระเบิด หกสิบ มิลลิเมตร ชีวิตทหารภาคสนามเต็มตัวหลังจบเสนาธิการทหารบกรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด พลิกสู่สายวางแผนเป็นอาจารย์โรงเรียนเสนาธิการและวิทยาลัยการทัพบกก่อนขยับมางานยุทธการในกองทัพบกเต็มตัวบิ๊กเล็กก้าวขึ้นเป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและไต่เต้าจนเป็นเสนาธิการทหารบกก่อนขึ้นรองผู้บัญชาการทหารบกแม้พลาดเก้าอี้ผู้บัญชาการทหารบกให้เพื่อนตทยี่สิบบิ๊กแดงแต่พลเอกประยุทธ์ดึงเข้าทำเนียบช่วงโควิด สิบเก้า เป็นผู้อำนวยการสปกสบคก่อนขึ้นเป็นเลขาธิการสมชหลังเกษียณบิ๊กเล็กยังอยู่ในเกมอำนาจผ่านยุคนายกเศรษฐาแพทองธารจนถึงนายกอนุทินจากเลขานุการรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมจนก้าวสู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัวจริงแม้เผชิญแรงต้านจากปมเปิดด่านชายแดนกัมพูชาแต่ชื่อของเขายังเหนียวแน่นเป็นตัวแทนขั้วอนุรักษ์นิยมที่ทุกฝ่ายต้องจับตา
เห็นที่มาของบิ๊กเล็กแล้วเนี่ยเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกครับว่าลุงตู่กับบิ๊กแดงเนี่ยมีส่วนเต็มๆครับเพราะลุง เยียดให้เข้ามาร่วมกับรัฐบาลอนุทินต่อหลังจากที่ให้บิ๊กเล็กเนี่ยรักษาในเรื่องของความมั่นคงในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วบิ๊กเล็กก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นตทที่ยี่สิบของบิ๊กแดงครับแล้วบิ๊กเล็กเนี่ยปกป้องผลประโยชน์ให้กับใครปกป้องผลประโยชน์ให้กับเขมรเป็นไปได้หรือไม่ว่าทหารเก่าเหล่านี้เนี่ยมีผลประโยชน์กับเขมรไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะชายแดนของเราเนี่ยที่ติดกับเขมรและทำมาค้าขึ้นกันในเรื่องของสีเทาเนี่ยมันก็คือชายแดนตะวันออกของนั้นเลยนี่แหละครับ ปัญหาที่มันสะสมมานานนะครับของกองทัพ